สวัสดีครับ พบกับโป้งชวนชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะ พอดีมีลูกค้านะครับ สั่งไม้กระถาง 16 นิ้ว แล้วก็เลือกไม่เป็นนะ ผมก็เลยเลือกต้นนี้ไปให้นะครับ และทีนี้ไม้ต้นนี้คือผมเป็นคนแต่งรากเอาไว้ แล้วก็แต่งรากแบบเป็นแนวใหญ่ๆเอาไว้นะครับ และทีนี้ผมก็คิดว่าลูกค้าท่านนี้เขาน่าจะไม่เป็นก็คือไม่เป็นก็คือหมายถึงว่า เอาไปทำต่อไม่ได้แน่ ผมก็เลยจะทำคลิปนะครับ แบบเปิดดินให้มันโชว์ราก แล้วก็ต้นนี้จะเป็นการส่งทั้งกระถางนะ แต่ผมไม่แพ็คให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเคยทำคลิปแพ็คให้ดูแล้วนะครับ ก็วันนี้จะแค่เอามาเปิดดินให้ดูนะครับ ว่าไม้เนี่ยครับ ก่อนที่เราจะเปิดดินนะบางทีเราไม่เห็นนู่นไม่เห็นนี่ แต่เราเปิดแล้วนะคือผมมั่นใจในตัวเองนะว่าผมเป็นคนเซตระบบทั้งกิ่งทั้งรากไว้หมดแล้ว ทุกท่านแค่เอาไปเลี้ยงให้มันโต แล้วก็เลี้ยงให้มันไม่ตายยังไงมันก็สวยแน่นะครับ ที่ผมบอกทุกครั้งนะ ไม้ผมเนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะแบบกบดินมิดก็คือกบดินอ่ะคือปกติเวลาคนอื่นเขาโชว์รากกันเขาจะแบบกบดินกันเท่านี้แล้วก็โชว์รากเส้นเล็กอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่คนประเภทนั้นที่กล้าโชว์รากขนาดนั้นเพราะว่าไม้ที่ผมดูแลในด้วยตัวของผมเองอ่ะมันเยอะเกินเหตุ ผมไม่สามารถที่จะไปดูมันได้ทุกวัน ไม่สามารถที่จะไปดูแลมันได้ตลอด ถ้าเกิดผมทำอะไรที่มันเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ตัวผมอ่ะเสียไม้เยอะมาก เพราะว่า อย่าลืมว่าเวลารากอะครับ เวลาเราไม่ปล่อยให้มันสีเขียวแล้วเราปล่อยให้มันตากแดดนานหรืออะไรเงี้ยอย่าลืมนะครับ ไม้ชวนชมเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า รากไหม้รากเสียรากเน่า ต้นเน่าตามไปด้วย เพราะนั้นผมก็เลยถ้าเกิดว่าไม้ที่แบบยังไม่คิดจะขายอะไรเงี้ย ผมก็แทบจะไม่แต่งเลยก็คือปล่อยเต็มที่แล้วค่อยไปแต่งอีกเที่ยวหนึ่งตอนที่มันใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จนะ ผมก็ทำการล้างนะครับพวกคราบดินนะเพื่อให้เห็นนะครับว่า มันสวยนะ ไม้ต้นนี้คือรากสวยรากครบรากจบแล้ว แถมที่สำคัญนะกิ่งอ่ะคือผมเซตเอาไว้แล้วเรียบร้อย ผมถึงได้กล้ามั่นใจว่าเนี่ยถ้าผมแนะนำเนี่ยดูนะพุ่มด้านบนดีมาก คือแบบเอาไปเนี่ยเลี้ยงต่อให้โตหรือถ้าเกิดใครแบบได้ดูคลิปผมอ่ะก็คือเอาแบบเนี้ยแล้วก็เอาไปยกตุ้มนะครับลงไปใส่กระถางใหญ่ที่เป็นกระถางปูนนะสวยแน่นอนนะครับเพราะว่าดูรากมันใหญ่มากแล้วก็รากมันเลี้ยงสวยมากนะครับแล้วพุ่มมันเต็มนะครับถ้าเกิดใครสนใจอะไรแบบนี้ก็ทักข้อความเข้ามาคุยได้นะว่าชอบอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงให้ทุกท่านแบบเข้าใจอ่ะเพราะว่าไม้อะไรพวกนี้มันต้องแบบ ต้องเราเรียนรู้ด้วยตัวมันเองอ่ะซึ่งผมก็เรียนรู้กับมันมานานแล้วผมก็เลยแบบค่อนข้างมั่นใจในไม้ตัวเองไงแต่ถ้าไม้คนอื่นผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อันนี้นะคือไม้ที่เตรียมส่งลูกค้านะ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจจะติดต่อผมก็ทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะถ้าเกิดคนดูหน้าเพจอะไรก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะสวัสดีครับ